คันบุพเพเคยสร้างร่วมกันแต่ชาติก่อน บุญสิหลอนส่งให้ฮักกันได้ดังเดิม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
BCG Economy Model บ้านเฮาเซาจน ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เช่นเคยนะครับ ทุกวันศุกร์พบกับผม Kie Pattarapon ครับ
และดิฉันม่อนสลาพรค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ BCG EP ที่ หก นะครับ กับสาขาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กับตอนที่มีชื่อว่า จากขูลูนางอั้วตำนานฮัก สู่แปลงอนุรักษ์นางอั้วสาคริกคำพะอุงครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวตำนานความรักของขูลูนางอั้วมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วรู้หรือไม่คะพี่กี้ว่าขูลูและนางอ้วนเนี่ยยังเป็นพันไม้ที่พบส่วนมากในภาคอีสานของเราอีกด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ ซึ่งวันนี้น้องม่อนนะครับจะมาเล่าเรื่องราวตำนานความรักของขูลูนางอั้วให้เราได้ฟังกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเรามาฟังกันเลยนะคะ จากตำนานรักขูลูนางอั้วเป็นเรื่องราวความรักระหว่างท้าวขูลูและนางอั้วที่มีอุปสรรคเกิดจากความขัดแย้งระหว่างครอบครัวก่อนที่ทั้งสองจะเกิด ซึ่งภายหลังเมื่อทั้งสองเติบใหญ่เนี่ยก็รู้สึกชอบพอกันจนเกิดเป็นความรักเนื่องมาจากสายแนนหรือบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ และเมื่อผู้ใหญ่ฝ่ายนางอั้วทราบเรื่องนะคะ จึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันก็มีขุนลางชายหนุ่มอีกเมืองหนึ่งก็ได้รู้สึกชอบพอนางอั้วเช่นกันนางจันทาซึ่งเป็นแม่ของนางอั้วเนี่ยจึงได้จับทั้งสองแต่งงานกัน
ครับ
ซึ่งนางอั้วเนี่ยไม่ยอมและรู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากตนเนี่ยรักท้าวขูลูจึงได้ตัดสินใจผูกคอตาย เมื่อท้าวขูลูทราบเรื่องจึงรู้สึกโศกเศร้าทรมาน เพราะอะไรรักนางอ้วนนะคะ จึงได้ตัดสินใจแทงคอตัวเองตายนะคะ จึงถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมความรักค่ะ
อืมเศร้ามากๆเลยนะครับผม ครับ และในการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพที่คำพะอุงจ้ายภูนะครับ พบพันธุ์พืชสกุลนางอั้วเพคทลิส โดยบริเวณใกล้เคียงก็จะพบสกุลคูลูฮาเบอร์นาเรีย เป็นพืชพันธุ์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นกล้วยไม้ดินในวงออคิดาซิอีนะครับ เกิดบริเวณดินที่มีความเป็นกรดเล็กน้อย เปรียบเสมือนความรักในตำนานที่เล่าขานกันมานะครับว่าว่าที่ไหนมีต้นนางอั้วที่นั่นก็จะพบต้นขูลูในบริเวณใกล้เคียงกันนั่นเองครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นเลยครับผมเรายังพบนางอั้วสาคริก
อืม
ซึ่งเป็นพันไม้หายากในบัญชีไซเตส โดยเราตั้งชื่อเพื่อให้เป็นเกียรติแก่ดรระพีสาคริกนะครับผู้เป็นบิดาแห่งวงการกล้วยไม้ไทยนั่นเองครับน้องม่อน
อืม งั้นเรามาทำความรู้จักนางอั้วสาคริกกันดีกว่าพี่กี้
ครับผม
นางอั้วสาคริกนะคะ เป็นกล้วยไม้ดินวงออคิเดซีอีชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Pectilis hawkesiana นะคะ
ครับผมครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมเราจะนำพาทุกท่านไปชมการสาธิตการหารากหรือว่าเหง้าของนางอั้วสาคริกนะครับเพื่อทำนำหัวเนี่ยนะครับไปทำแปลงอนุรักษ์พันธุ์พืชนะครับผมเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ นี่นะครับมีแปลงขุดแล้วครับ อ่านี่ไงครับน้องม่อน้
โอ
ครับผม
นี่
นี่ครับ
ค่ะ นี่เลย ค่ะ นี่ก็คือหัวของนางอั้วสาคริกที่เราได้ทำการขุดขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งหัวของเขาเนี่ยจะดำรงชีวิตอยู่ใต้ดินนะคะ อายุหลายปีเลยค่ะ โดยส่วนหัวของเขาเนี่ยจะมีจะทำหน้าที่เป็นทั้งส่วนที่สะสมอาหารและยังสามารถขยายพันธุ์ได้อีกด้วยค่ะ โดยการขยายพันธุ์ของนางอั้วสาคริกเนี่ย นางอั้วสาคริกเนี่ยเขาจะชอบดินที่มีความเป็นกรดเล็กน้อยและดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับน้องม่อนครับสำหรับการออกดอกของนางอั้วสาคริกนี่ช่วงไหนครับผม
ค่ะสำหรับนางอั้วสาคริกนะคะ จะออกดอกในช่วงฤดูฝน เดือนกันเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนค่ะ โดยหัวของเขาเนี่ยก็จะมีการพักในช่วงฤดูแล้งนะคะ โดยใต้ดินเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะออกดอกใหม่ในช่วงฤดูฝนค่ะสำหรับลักษณะใบนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะใบเดี่ยวถาม สามถึงสี่ ใบค่ะ มีลักษณะเป็นรูปทรงรูปไข่ขอบขนานค่ะ แล้วก็แบนราบไปกับพื้นดินเลยค่ะพี่
อืมครับผม ครับน้องม่อนครับสำหรับลักษณะดอกของนางอั้วสาคริกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับดอกของนางอั้วสาคริกนะคะกลีบปากของเขาเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีสีขาวถึงสีเหลืองค่ะ โดยจะมีเดือยยาวออกมาด้วยนะคะสำหรับผลแตกนะคะ จะมีรูปลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกนั่นเองค่ะ
ครับน้องม่อนครับนอกจากความสวยงามของดอกแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับของนางอั้วสาคริกเนี่ยครับ
ยังมีประโยชน์ทางด้านยาอีกด้วยนะคะพี่กี้ โดยนางอั้วสาคริกเนี่ยหัวของเขาเนี่ยจะใช้ต้มน้ำดื่มนะคะ สามารถบำรุงโลหิตได้อีกด้วยค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับน้องม่อนทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมได้จัดทำแปลงอนุรักษ์พันธุ์พืชท้องถิ่นสกุลนางอั้วเพคเทลิสและสกุลขูลูเฮบุกุมข้าวบ้านภูเขาทองตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมปลูกเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านความหลากหลายทางชีวภาพเพราะความหลากหลายทางชีวภาพเป็นการท่องเที่ยวชุมชนนะครับผมโดยเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านกล้วยไม้ดินโดยเฉพาะนางอั้วสาคริกเป็นพันธุ์พืชท้องถิ่นที่หายากนะครับผมซึ่งในอนาคตนะครับเราจะนำความสวยงามของนางอั้วสาคริกไปสร้างผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นผลิตภัณฑ์ดอกไม้ดินปั้นและของที่ระลึกเพื่อจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับผม
สำหรับการบูรณาการการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพเข้ากับภาคการท่องเที่ยวและให้ชุมชนได้ประโยชน์จากกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ตามหลักการของ บี ซี จี ซึ่งใช้ความหลากหลายทางชีวภาพเป็นต้นทุน กลายเป็นจุดดึงดูดและสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นการทำน้อยแต่ได้มากนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังจะช่วยให้ชุมชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพันธุ์พืชท้องถิ่น และช่วยกันอนุรักษ์เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ
ครับสำหรับ อี พี หก นะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวตำนานความรัก สู่แปลงอนุรักษ์นางอั้วสาคริกคำพะอุงนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเราจะมาพบกับเรื่องอะไรของ บี ซี จี อีกนะครับต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ครับผม Kie Pattarapon ครับ
และดิฉันม่อนสราพรค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ครับยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับผมทางเรายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับผมเพื่อชิงรางวัลเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นเหลืองอินเดียจำนวน ห้า รางวัลนะครับผมซึ่งกติกาก็ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอว่าได้เรียนรู้อะไรจาก บี ซี จี Model ใน อี พี นี้นะครับผมจากนั้นทางเราจะคัดเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจนะครับผมจำนวน ห้า ท่านนะครับผมและประกาศชื่อทาง เพจ Facebook นะครับผมในวันพุธนะครับผมยังไงมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ